สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะแนะนำอาวุธสำหรับการปั้น Union ใน Ragnarok Landverse เซิร์ฟไทยกันนะครับสำหรับใครที่เข้าดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับ เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ มีทั้งแบบบัตรเติมเงินและเติมผ่าน UID ทั้งเกม PC และมือถือ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสำหรับตอนนี้นะครับผมเป็นช่วงกิจกรรม 1 ปีกับกิจ HiClass นะครับผมซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะแจกไอ้ตัวที่เรียกว่า Union นะครับผมอันนี้เลยเป็น buff Union พิเศษนะครับ Union System ตรงนี้นะครับผม ซึ่งมันจะให้เป็น buff Union 1,200ก็คือเราต้องเก็บเลเวลทั้ง ID เนี่ยให้มันได้ 1,200ถึงจะได้ buff นี้มา แต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงกิจกรรมเขาจะให้ตรงนี้มาฟรีๆเลยเพื่อให้เราเก็บเวลง่ายขึ้นนะครับผมในช่วงกิจกรรมเนี่ยผมแนะนำเลยว่าคนที่เป็นมือใหม่มาเล่น ROL TH ครั้งแรกนะครับคุณควรเล่นตัวละครให้มันครบ ก็คือปั้น Union ให้มันเลเวลถึง 1,200เป็นขั้นต่ำนะครับผมเพื่อที่ว่าเมื่อหมดกิจไปเนี่ยคุณจะยังมี buff นี้อยู่นะครับผมซึ่ง ID นี้เนี่ยเป็น ID ที่เติมแค่บอทมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมก็ปั้นมาถึง Union 1057 แล้วนะครับเหลืออีกนิดเดียวอีกประมาณสัก 2-3 ตัวก็ได้แล้วเนี่ยนะครับไม่เกิน 3 ตัว 3 อาชีพนะฮะซึ่งปัญหาของผู้เล่นใหม่ก็คือเฮ้ยแบบเล่นใหม่มันมีของแจกก็จริงมีแบบหมวกแจกประดับแจกก็จริง แต่ว่ามันไม่มีอาวุธนะครับผมซึ่งอาวุธเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูว่า NPC ตัวไหนเนี่ยที่เราสามารถซื้อมาปั้นได้นะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าในการเก็บเวลเนี่ยคุณแค่มีอาวุธ NPC มันก็เก็บเวลได้แล้วเพราะว่าคุณมี Union ที่เก่งแล้วนะครับผมเนี่ยแค่คุณมี Union เนี่ยมันก็ได้ FPD แบบ 3 หน่วยแล้วอะทำ FPD 190 ค่อนข้างง่ายเลยเนี่ย FPD 3 หน่วยตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีพวก นี่ ongoing quest นะครับผมเข้าไปรับยา buff ได้ใน Yggdrasil อีกอันหนึ่งนะครับผมเดินเข้าไปด้านในนี้นะครับผมก็เอาเหรียญกิจกรรมเนี่ยที่เราแลกๆกันอะไปแลกของได้นี่แลก เป็นยา buff พิเศษนะครับผมคูณ XP power นะครับผมเพิ่ม hit เพิ่มคีเพิ่ม VCT อะไรพวกนี้ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เก็บเวลไวมากเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์คูณ มี buff Union ให้มี buff ที่เอาเหรียญกิจกรรมไปแลกได้แบบไม่อั้นนะครับผมมันก็เลยเป็นช่วงที่ผู้เล่นใหม่อ่ะควรปั้นอาชีพ Union ให้เยอะที่สุดแล้วเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มหลังกิจหมดนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมไล่ทีละเมืองแล้วกันนะครับผมเริ่มกันที่พอนเตล่าก่อนนะครับผมพอนเตล่าเนี่ยอาวุธ NPC ที่เราสามารถซื้อได้เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 2-3 อันนะครับผมก็ให้มาที่ร้านขายอาวุธของพอนเตล่านะครับผมตรงกลางน้ำพุ บ้านหลังขวาบนเนี่ย ก็จะมี ดาบนะครับผมดาบที่แรงที่สุดที่ซื้อ NPC ได้เป็นดาบมือเดียวอย่างเงี้ยก็คือซึรุกิเนี่ยเอาไว้ปั้นช่วงนักดาบกับพ่อค้านะครับผมเพราะว่ามันจะได้ตีเร็วหน่อยพ่อค้าเนี่ยถ้าไปใช้ two hand ตั้งแต่แรกเนี่ยมันค่อนข้างจะตีช้าเกินไปนะครับเป็นซึรุกินี่แหละใช้ช่วงนักดาบช่วงพ่อค้าแล้วก็ Alchemist ก็ยังใช้ซึรุกิได้อยู่นะครับต่อมาเดินเข้ามาข้างในอีกนิดนึงนะครับผมว่าพอนดิลเลอร์เนี่ยอันนี้จะเป็นมีดของซูเปอร์โนวิดนะครับผมซินคิวเดย์อะไรเนี่ยนะครับผมก็เป็นมีดสำหรับปั้นซูเปอร์โนวิดสำหรับใครที่จะเล่นแบบซุปโนอา Union เพิ่มเลือดด้วยนะฮะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ขายหอกนะครับผมแนะนำให้ซื้อเป็น lance นะครับผมเพราะว่ามันแรงที่สุดแล้วสล็อตไม่ต้องสนใจแล้วเราต้องการ Attack ที่มันสูงเข้าไว้ งบน้อยก็เล่นเป็นสายแบบ Spear Quicken แทงจิ้ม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 ไปเรื่อยนะครับผมมี SP ก็ Holy Cross ไปหน่อยนะครับผมเห็นไหมแค่นี้ก็ได้หลายอาชีพแล้วเนี่ยนะครับผม มีดาบมือเดียว มีซุปโนนะครับผมแล้วก็หอกนะฮะต่อมาอีกอันนึงที่เราสามารถทำได้เหมือนกันก็คือ Claymore ของ Knight นะครับผม แต่ว่า Claymore เนี่ยคุณต้องเป็น Knight ก่อนนะ NPC มันถึงจะยอมขายเนี่ยเข้ามาสมาคม Knight นะครับผม เข้าไปคุยกับตัวนี้ครับผมเซอร์เกรเนี่ยนะครับผมเซอร์เกรเนี่ยเขาจะขาย Claymore ให้เรานะครับผมโดยต้องเตรียมเงินมา 74,000 บวกกับ steel 1อันนะครับผมแล้วต้องเป็น Knight ด้วยเขาถึงจะขายให้เรานะครับก็ถ้าใครอยากได้แบบดาบแรงๆ ช่วงเป็น Knight อย่างเงี้ยเอาไว้ two hand quicken ก็มาซื้อ Claymore ที่ NPC เซอร์เกรได้นะครับอันนี้คือพอนเดล่าใช่ไหมครับ ต่อมานะครับไปที่พายอนกันต่อนะครับ แน่นอนพายอนเราต้องซื้อธนูอยู่แล้วนะครับสำหรับพายอนนะครับเดินขึ้นมาจากคาฟ้านะครับแล้วก็เดินออกด้านซ้ายมือนะฮะนี่เลยนะครับปุ๊บแล้วเดินเข้าบ้านหลังนี้ไปนะฮะเมื่อเดินเข้ามานะครับจะเจอ Weapon Dealer นะครับผมเวลาซื้อแนะนำให้ซื้อเป็นกักคุงเหตุผลก็เพราะว่าถ้าซื้อเป็น Hunter Bow เนี่ยมันจะใส่ได้คนเดียวก็คือ Hunter แต่ว่าถ้าคุณซื้อเป็นกักคุงเนี่ย คุณจะใส่ตั้งแต่เป็น Archer เลย Archer Hunter Rogue Bard Dancer นะครับผมก็คือใส่ได้ทุกอาชีพที่มันใส่ธนูได้นะครับโจรก็ยังเอามาใส่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อเป็นกักคุงแล้วก็เอาไปเก็บเวลยาวๆเลยนะครับ อันนี้คือสำหรับของพายอนนะครับผมต่อไปกิฟเฟนกิฟเฟนเนี่ยจะเป็นของสายนักเวทนะครับผมก็คือพวกคาถานั่นเองนะครับผม คาถาเนี่ยก็จะใส่ได้ 3 อาชีพก็คือ Wizard เสกแล้วก็ Soul Linker นะครับผมก็เข้ามาที่บ้านหลังนี้เลยที่เป็นรูปขวดยานะครับอ่ะเดินเข้าไปนะครับผมปุ๊บนี่คุณจะเจอกับ Magic Tool Seller นะครับผมก็แรงสุดน่าจะเป็น Arc Wand นะครับผม Magician Acolyte Soul Linker แต่ว่า Priest เนี่ยเราเล่นเป็น Priest บูดังนั้นเนี่ยต้องไปซื้ออย่างอื่นนะครับผมขอซื้อแป๊บพอดีตอนนี้เล่น Wizard ปั้น Union อยู่นะครับซื้อ Arc Wand ให้มันหน่อยละกันนะครับโอเค ต่อไปนะครับผมไป Morlock กันต่อนะฮะสำหรับ Morlock นะครับผม NPC ขายอาวุธเนี่ยอยู่ที่บ้านมุมขวาล่างนะครับผมจะเป็นสัญลักษณ์รูปดาบในแผนที่นะฮะ เดินมาได้เลยนะครับปึ๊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 บเข้าบ้านไปนะครับ เข้ามาปุ๊บนะครับผมก็จะเจอ Weapon Dealer นะครับผมที่นี่ สามารถซื้อดามาคัตได้นะครับผมดามาคัตเนี่ยก็ให้โจรใช้เก็บเลเวลนะครับผมจะเล่น Rogue มีดก็ได้เผื่อใครแบบไม่ชอบ Rogue ธนูก็เอามาเล่น Rogue มีดก็ได้ หรือว่าเป็นแอสเนี่ยคุณก็ยังใส่ดามาคัตต่อได้เพราะว่าถ้าคุณงบน้อยหรือว่าขี้เกียจไปล่าการ์ดงูดำเองอย่างเงี้ยคุณก็ใส่มีดยาวๆเก็บเวลไว้ยาวๆยัน90 99เลยก็ได้ครับผมมันก็สะดวกดีเพราะยังไงสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าคุณเป็นสายงบน้อยอ่ะคุณก็ไม่ได้เล่นสาย skill แบบ auto Sonic Bow อะไรพวกนี้อยู่แล้วครับผมเพราะ SP มันไม่พอใช้ คุณก็เอามีดจิ้มน่ะยาวๆยัน90 99ได้นะครับ หรือว่าถ้าแบบเอ้ยอยากให้มันคินิดหน่อยอย่างเงี้ยคุณก็ซื้อจามาก็ได้ถ้าเปลี่ยนเป็นแอดแล้วนะครับมันก็แรงขึ้น แล้วก็เพิ่มโอกาส crit rate เป็น2เท่ามันก็ช่วยได้แหละ ถึงจะไม่มีงูดำแต่ว่ามันก็เอาคิมาชดเชยได้ไง คือยาในกิจอ่ะมันมียาเพิ่ม crit rate อยู่ 30% นะครับก็กาตาก็ไม่ได้แย่นะครับผมก็มาซื้อจามาเอาก็ได้ตอนหลังเปลี่ยนแอดแล้วนะแต่ว่าช่วงก่อนเป็นโจรอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องซื้อดามาคัตใช้ไปก่อนเพราะว่าเอาไว้เปลี่ยนอาชีพด้วยนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมสำหรับอาชีพสาย Acolyte นะครับผมให้มาซื้อที่ NPC ตรงนี้เลยชื่อ Trader เหนือห้องตีบวกมอลล็อกนะครับผมซื้อ มันจะมี stunner ขายนะครับผมให้ซื้อเป็น stunner เลยก็ได้เพราะว่า stunner Aco ก็ใช้ได้27เนี่ย Acolyte สามารถใส่ stunner ได้แล้วก็ให้ Priest ใช้ต่อได้นะครับแล้วก็ Monk นะครับ Monk เนี่ยเดี๋ยวไปพาไปซื้อสนับอีกทีนึงเพราะว่า patch นี้เนี่ยของ ROLTH เนี่ยสนับแรงกว่าพวกกระบองเยอะมากเพราะว่ามันคูณ skill ให้อ่ะ แบบถ้าคุณใช้กระบองเนี่ยคุณอาจจะต่อยแค่พันเดียวแต่ว่าใช้สนับเนี่ยต่อยถึง 2-3 พันได้เลยดังนั้นเนี่ยถ้าเป็น Monk แนะนำว่าไปใช้สนับดีกว่านะครับอันนี้ให้ Priest ใช้ไปสำหรับ stunner นะฮะเก็บซื้อเก็บไว้ก่อนยังไม่ได้ปั้น Priest เหมือนกันนะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวพาไปซื้อสนับกันต่อนะฮะสนับเนี่ยให้ไปที่เมืองอัมบาร่านะครับผมถ้า warp แบบปกติก็คือ warp จากมอลล็อกไปโคโมโด แล้ว warp จากโคโมโดมาอัมบาร่านะครับผมเมื่อ warp มาปุ๊บคุณเดินออกขวามานะครับ และเข้าบ้านไปนะฮะ NPC ตัวนี้เนี่ยจะเป็น NPC ขายสนับมือนะครับผมแนะนำให้ซื้อเป็นผมเพราะว่า Attack ต้นมันสูงที่สุดนะครับอันอื่นมันมีสล็อตไงนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ดีมากนะครับผมแนะนำซื้อเป็น finger มาเลยเอา Attack สูงมาก่อนนะครับสล็อตช่างมันนะฮะเรางบน้อยคุณก็ได้สนับมือมาให้ Monk ใช้แล้วนะครับผม Fist อันเนี้ยบอกเลยว่าแรงนะ เคยให้แชมเปี้ยนเลเวล100ใส่นี่ก็คือต่อยทีแบบ 400-500 chain combo 2-3 พันนะครับเก็บเวลได้สบายนะครับผมต่อมานะครับไปที่อันเบอร์ต้านะครับผมอันเบอร์ต้าเนี่ยเป็นอาวุธสำหรับ blacksmith นะครับผมนั่นก็คือ two hand axe นั่นเองนะครับ แรงสุดเท่าที่หาได้ใน NPC แล้วนะฮะ นี่เลย two hand axe 41,000นะครับผมมี1สล็อตนะฮะใช้ไปก่อนนะครับผม ข้อดีคือตีแรงนะครับผมก็ถ้าคุณเป็น BS เนี่ยคุณกด Adrenaline Rush Power Thrust นี่คือแบบโอ้สับเพลินแล้วเล่นง่ายเอาจริง BS นี่เป็นอาชีพที่เล่นง่ายนะแบบเนี้ยกด AG 99 มาสบายนะครับผมพิ้วๆ ตีก็เร็วตีแรงด้วยนะฮะต่อมาคือปืนนะครับผมปืนเนี่ยจริงๆซื้อได้ที่ร้านขายยาของอันเบอร์ต้าก็ได้แต่ว่าถ้าเอาสะดวกนะ ให้ไปซื้อที่อิตลูดครับผมเพราะว่ามันใกล้เมืองที่เราอยู่มากกว่าปกติเซิร์ฟ ROLTH เนี่ยเขาอยู่กันที่เมืองอิสลูดนะครับปืนเนี่ยให้เข้ามาที่ร้านขายยาเมืองอิสลูดได้เลยนะครับ นี่เข้ามาปุ๊บเดินขึ้นไปข้างในนิดนึง จะเจอ Trading Merchant นะครับผมขายกระสุนแล้วก็ปืนนะครับปืนเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อเป็น Crimson Bolt นะครับผมเหตุผลก็คือปืนสั้นมันใช้ง่ายกว่าครับผมเพราะเรามี skill ให้ทั้ง Trigger Happy Shot Desperado นะครับผมแต่ว่าปืนมันอาจจะ Attack ต่ำไปนิดนึงแต่ว่ามันก็ดีสุดในร้านเท่าที่มีแล้วล่ะอันอื่นมันเป็นปืนไรเฟิลปืนลูกซองอะไรพวกนี้มันไม่ได้ใช้นะครับผมก็ใช้นี้ไปก่อนกัดฟันสู้เอานะครับผมโอเคแล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมซึ่งอันนี้ไม่มีขายก็คือสมุดนั่นเองนะครับผมสมุดเนี่ยคุณจะได้จากการเปลี่ยน Priest ด้วย job 50นะครับผมก็คือเป็น Acolyte job 50แล้วไปเปลี่ยน Priest เนี่ยคุณจะได้สมุดมาซึ่งสมุดเนี่ยเป็นอาวุธของอาชีพ Taekwondo Master นะครับผมก็ เอาไว้เล่นทีหลังก็ได้ Taekwondo Master เนี่ยนะครับแบบเล่น Priest ก่อนแล้วค่อยเล่น Taekwondo Master ทีหลังนะครับผมอ่ะโอเคก็ทั้งหมดนี้ก็น่าจะครอบคลุมทุกอาชีพในเกมนี้แล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าขาดตรงไหนไปเหมือนกันนะครับถ้าขาดตรงไหนเนี่ยก็ฝากมาแนะนำกันได้นะครับเผื่อ list ไม่ครบนะฮะจะเห็นว่าทุกอาวุธเนี่ยเป็นอาวุธ NPC หมดเลยซึ่งอาวุธ NPC บวกกับ buff บวกกับของแจกเนี่ยเราสามารถเก็บเวลได้ยัน90ได้อยู่แล้วนะครับ คือตัวนี้ของผมเนี่ยใช้หมวกที่เป็นหมวกเขียวกับแหวนที่เป็นแหวนกิจกรรม2ข้างแล้วก็คอ Shadow เขียวที่มันแจกอ่ะ มันก็เก็บเวลยาวๆได้ยัน90ด้วยของแค่นั้นเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับผู้เล่นใหม่นี่เก็บเวลสบายแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับผมก่อนกิจหมดพยายามปั้น Union ให้ถึง 1,200 ให้ทันนะครับผมเพราะว่าเวลาหมดกิจเนี่ยไอ้ buff Union ที่มันเก่งๆที่เราได้แบบ APD 3 เปอร์3หน่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะหายไปไอ้ buff ข้างล่างเนี่ยมันจะหายไปนะครับผมแล้วมันก็จะไปคิด Union ของเราแทนนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็พยายามปั้น Union ให้มันถึงแล้วกันอย่างน้อยก็สัก 1,200 ก็ยังดีนะครับผม ให้ได้ APD 3 หน่วย Attack 30เลยพวกนี้ All Status 5 แค่นี้คุณก็ชีวิตมีความสุขแล้วหลังจากนี้ค่อยไปนั่งฟาร์มอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ